สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ ผมจะมาพูดคุยธรรมะกับทุกท่านในหัวข้อบุญแท้คืออะไร การเข้าใจเรื่องบุญนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนมักเข้าใจผิดว่าบุญคือการทำบุญด้วยวัตถุ หรือการให้ทาน แต่แท้จริงแล้วบุญแท้นั้นลึกซึ้งกว่านั้น บุญลวง เส้นทางแห่งความหลอกลวงทางธรรม ความหมายของบุญลวง บุญลวง คือการกระทำที่ดูเหมือนว่าเป็นบุญ แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงการแสดงออกทางภายนอก เป็นการกระทำที่ขาดซึ่งเจตนาอันบริสุทธิ์ รูปแบบของบุญลวง 1. บุญลวงจากการให้ทาน การบริจาคเพื่อโอ้อวด ให้ทานเพื่อหวังผลตอบแทนทางสังคม สร้างภาพลักษณ์ให้ตนเองดูดี 2. บุญลวงจากการปฏิบัติธรรม เข้าวัดเพียงเพื่อการโชว์ ทำบุญเพื่อหวังลอยบาป ปฏิบัติธรรมเพื่อการยกย่องจากผู้อื่น 3. บุญลวงจากการแสดงศีลธรรม แสดงตนเป็นคนดีต่อหน้า หน้าใสแต่ใจดำ พูดถึงคุณธรรมแต่ไม่นำไปปฏิบัติ จิตวิทยาของบุญลวง ท่านผู้ฟังครับ บุญลวงเกิดจากกิเลสตัณหาภายในใจ ความอยากได้ ความต้องการยกตนเอง ความหลงในเกียรติยศ ความต้องการการยอมรับจากสังคม ผลกระทบของบุญลวง 1. ทำลายคุณค่าแท้ของการทำบุญ 2. สร้างความเสื่อมทางจิตวิญญาณ 3. ห่างไกลจากธรรมะอย่างแท้จริง 4. เป็นเหตุแห่งความทุกข์ในภายหลัง การหลุดพ้นจากบุญลวง จะหลุดพ้นจากบุญลวงได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ วิธีหลุดพ้นจากบุญลวงมีดังนี้ ตรวจสอบเจตนาของตนเองอยู่เสมอ ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ละวางความยึดติดในผลตอบแทน พัฒนาปัญญา และความเข้าใจในธรรม บุญแท้ ธรรมะแห่งการเติบโตของจิตวิญญาณ ความหมายที่แท้จริง บุญแท้ไม่ใช่เพียงการกระทำภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตวิญญาณอย่างแท้จริง องค์ประกอบของบุญแท้ 1. เจตนาบริสุทธิ์ บุญแท้เริ่มต้นที่เจตนา ไม่ใช่การกระทำเพื่อหวังผลตอบแทน แต่เป็นการกระทำที่เกิดจากความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ 2. การพัฒนาตนเอง บุญแท้คือการทำงานกับจิตใจของตนเอง การฝึกฝนให้มีสติปัญญา และความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต 3. การปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ การทำความดี โดยไม่หวังรางวัล ไม่หวังคำชม ไม่หวังการยอมรับ ระดับของบุญแท้ ระดับเริ่มต้น การให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การให้อภัยอย่างจริงใจ ระดับกลาง การพัฒนาสติและปัญญา การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ การฝึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ระดับสูง การเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การวางเฉยต่อความสุขและทุกข์ การมีจิตใจที่เป็นอิสระจากตัณหา ตัวอย่างบุญแท้ในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงเหตุการณ์เล็กๆที่คุณอาจทำโดยไม่หวังอะไรตอบแทน การยิ้มให้คนแปลกหน้า การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่บอกใคร การให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังทุกข์ เหล่านี้ล้วนเป็นบุญแท้ทั้งสิ้น ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองถามใจตัวเองว่า เราทำความดีเพื่ออะไร เราปรารถนาผลตอบแทนหรือไม่ เราสามารถให้โดยไม่หวังสิ่งใดคืนได้หรือไม่ บุญแท้ไม่ได้วัดที่ปริมาณ แต่วัดที่คุณภาพของจิตใจ การสร้างบุญแท้คือการปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่น ด้วยความเคารพ ความเมตตา และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองถามใจตัวเองว่า เราทำความดีเพื่ออะไร เราปรารถนาผลตอบแทนหรือไม่ เราสามารถให้โดยไม่หวังสิ่งใดคืนได้หรือไม่ บุญแท้ไม่ได้วัดที่ปริมาณ แต่วัดที่คุณภาพของจิตใจ การสร้างบุญแท้คือการปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่น ด้วยความเคารพ ความเมตตา และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การสร้างบุญแท้ แนวทางแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณ แนวทางแรก การพัฒนาจิตใจ บุญแท้เริ่มต้นที่การพัฒนาจิตใจของเราครับ การฝึกสติ การทำสมาธิ การเจริญวิปัสสนา ไม่ใช่เพียงแค่นั่งหลับตาให้ดูเป็นคนดี แต่คือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ และเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต แนวทางที่สอง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้ที่แท้จริง คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองคิดดูนะครับ การช่วยเหลือคนยากไร้ การดูแลผู้สูงอายุ การสงเคราะห์เด็กกำพร้า ไม่ใช่เพียงแค่การให้เงิน แต่คือการให้ความรัก ความเมตตา และเวลา แนวทางที่สาม การละวางตัวตน บุญแท้เกิดจากการลดละความเห็นแก่ตัว การคิดถึงผู้อื่นมากกว่าตนเอง ตัวอย่างเช่น อาสาสมัครช่วยเหลือสังคม การแบ่งปันความรู้โดยไม่หวังค่าตอบแทน การให้อภัยโดยไม่คิดถึงความเจ็บปวดในอดีต แนวทางที่ 4 การสร้างปัญญา บุญแท้ไม่ได้วัดที่การกระทำภายนอก แต่วัดที่ความเข้าใจจากภายใน การศึกษา การเรียนรู้การไตร่ตรองอย่างมีสติ เพื่อให้เข้าใจชีวิต เข้าใจธรรมชาติ และเข้าใจความจริงของโลก แนวทางสุดท้ายการรักษาศีล การรักษาศีล ไม่ใช่เพียงแค่การไม่ทำผิด แต่คือการสร้างคุณงามความดีในทุกลมหายใจ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีความกตัญญูรู้คุณ วางตนเป็นคนดีของสังคม ท่านผู้ฟังครับ บุญแท้ไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ใกล้ตัวเราเสมอ เพียงแค่เรามีเจตนาบริสุทธิ์ และลงมือทำด้วยความจริงใจ จำไว้ว่าบุญแท้เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่ได้เกิดจากการโอ้อวดหรือหวังผลตอบแทน ก่อนจบ ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดทบทวนตัวเองว่า เราทำบุญเพื่ออะไร เราให้ทานเพื่อใคร และเจตนาของเราบริสุทธิ์แค่ไหน ขอบคุณครับ